โอเคครับ หลังจากที่ ผมไม่ได้ ทำคลิปนานเลย เนื่องจาก ปัจจัยหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องฝนตกทั้งเรื่อง รถผมมัน ไม่ค่อยได้ขี่ด้วยแหละผมไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้งานเยอะหน่อยมันก็ยุ่งๆหน่อย เลยไม่ค่อยได้ขับออกไปไหนเลย วันนี้มี เพื่อน ในกลุ่มเขาชวนไปขี่รถเล่นชลบุรีกัน ตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่มแล้วนัดรวมตัวกันที่กม. 25เวลา 4 ทุ่มไม่รู้ผมจะไปทันหรือเปล่า ต้องไปหาเพื่อนที่รามอินทรา แถวแฟชั่นก่อน ว่า จะไปทันไหม แต่ดูลักษณะแล้วสไตล์ผมคือ เลทตลอด ไม่น่าทันหรอก เหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเอง หวังว่า เพื่อนๆเขาคงจะรอผมนะ โอเคครับไปดูกันเลย โอเคครับเราก็มาถึงที่นัดแล้วนะปตท.กม. 25หวังว่าเพื่อนคงรอเราอยู่ เพื่อนคงไม่ออกก่อนเรานะ คือผม ไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่ ผมต้องขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าน้ำมันผม เหลืออยู่2 ขีดเอง เติมสัก200แล้วกัน ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกเดินทางต่อตอนนี้ผมต้อง set trip ก่อนนะ trip A B0 trip B โอเค 00 ละ ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครอันนี้ ไม่รู้อะไม่รู้ใครสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่หนาวไม่หนาว ชินแล้ว
ไปติดคนอยู่ไสมือนี่
ฮะ
ไปติดคนมาอยู่ไส
มุดตามอาสาไม่ทันเลย <laughs> ไม่รอเลยไม่รอเลยอ่ะ แล้วรถผมอ่ะมัน200 กิโลกว่าจะพลิกได้อ่ะ
โอ้โห
หนักปวดข้อแขนอ่ะ อาสามไปอย่างพิ้วเลย โอเคครับเราก็ ออกเดินทางกันต่อ อันนั้นก็จะเป็นน้องฟ้านะ ZX6R อันนี้พี่ท็อป CBR 500R นั่นน้องวา XMAX 300 แต่ส่วนคันบอลนี้ผม <laughs> ไม่รู้ คนนี้ผมไม่รู้นะ เคยร่วมทริปด้วยกันอยู่แต่ผมอาจจะจำพี่เขาไม่ได้ โอเค ดูซิว่าเขาจะขับกันเท่าไหร่ ออกเดินทางเลยทีเนี้ย ยาวไป มีแผนว่าจะไป สะพานใหม่ชลบุรี แต่ต่อที่ไหนอีกผมไม่รู้เนาะ ก็ไปกับพี่ๆเขาแล้วกัน พี่พาไปไหนผมก็ไปอ่ะผมเป็นคนใจง่าย <laughs> เอาครับเจอสายหมอบ สายหมอบตัวที่ เอาแล้ว สุดยอดสุดยอด สุดยอด โอ้โหสายหมอบ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
เมื่อกี้นี่เจอสายหมอบ
Ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly.
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง ทางที่จะเลี้ยวเข้าไป ชลบุรีแล้ว พี่หลวดพี่หลวดเบาเบา พี่หลวด เสียง ZX นี่มันเร้าใจจริงๆเลย ถ้ามีวาสนาเราก็คง ได้ซื้อกันบ้างแหละ แต่ ช่วงนี้ ไม่ไหวไม่มีตังค์แล้ว ตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อย รู้สึกจะมีงานลอยกระทงด้วยนะเนี่ย สุดยอดเลย จอดเนี่ยเหรอ
ก็ได้มั่งหมวก
ฮะ
ถอดก่อนก็ได้มั่งหมวก
ถอด โอเคครับเดี๋ยวเรา จะไปเดินดูในงานก่อน